สวัสดีค่ะน้องบูหลังจากเรียนนวดหน้าคลาส2 วันไปรู้สึกยังไงบ้างคะเอาตั้งแต่ ก่อนมาเลยว่าตัดสินใจยังไงถึงมาเรียนที่ Baan Beauty Phuket เอาจากใจเลย
ก่อนมาใช่ไหมคะ
ใช่
ก็รู้สึกถึง ความจริงใจของครูผู้สอนพี่เตย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากมาเรียนกับครูคนนี้ แล้วก็พอมาถึง
ใช่
ก็ได้เรียนก็รู้สึกว่า เป็นกันเอง รู้สึก ถึงความจริงใจที่ครูมอบให้ แล้วก็ วิชาหรือว่ารายละเอียดในการสอนที่เน้นให้ปฏิบัติจริง จนบูรู้สึกว่ามันคุ้มกับการตัดสินใจมา แล้วก็บรรยากาศ ในห้องเรียนก็รู้สึกเหมือน อยู่ที่บ้าน
อืม
รู้สึกอบอุ่น รู้สึก ผ่อนคลาย
ก็คือน้องบูชื่นชอบในสไตล์ของบ้านบิวตี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจง่ายเลย
ค่ะ
<laughs> เอ่อถ้าหลายคนคิดว่ามาเรียนนวดหน้าไม่มีประสบการณ์เครียดไหมคะ มีความเครียดไหมคะในการเรียน
ก็ไม่ถึงกับเครียดแต่ว่าก็มีความกังวลบ้างเพราะว่าท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เยอะอยู่
ค่ะ ใช
ที่นี้จะมีความกังวลว่าเออ
จะจำท่าได้ไหม
จะจำท่าถูกไหมสลับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็
รวมๆแล้ว
รวมๆแล้วก็คือทำได้
ทำได้ใช่ค่ะเพราะว่า
ก็ต้องไปฝึก
น้องบูไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยค่ะ
ไม่เคยเลย
แต่นวดหุ่นซึ่งหุ่นที่เตยเอามาให้น้องบูนวดเนี่ยเขามาเป็นหุ่นประมาณ 4-5 ครั้งแล้วแล้วหุ่นบอกว่าน้องบูเนี่ยน้ำหนักมือดีมากซึ่งใน2วันแล้วน้ำหนักมือดีขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วค่ะยังไงเตยเชื่อว่าถ้าน้องบูกลับไปฝึกฝนนะคะก็จะเป็นโฮมสปาที่อบอุ่นแบบนี้ที่นครศรีธรรมราชแน่นอนขอบคุณน้องบูมากนะคะ